ลูกค้าที่ลูกค้าเห็น สอง ชุดนี้เป็นสองคูณสองนะ sub เนี่ยจะเป็น สิบห้า นิ้วโครงปั๊ม สอง ใบ เสียงกลาง เสียงกลางตัวคางหมูจะเป็น สิบสอง นิ้ว สามร้อย วัตต์ก็สองชุดเนี่ยตู้เหมือนกันเป็นรุ่น บี วี ลูกค้าถ้าลูกค้าจะลูกค้าจะชอบเป็นพวก power power ตัวนี้พันวัตต์รุ่น หนึ่งหกห้า ก็เล่นกับปีนะปีก็เชื่อมต่อบลูทูธก็เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้อะไรได้นะ แต่ลูกค้าจะเล่นง่ายๆ power mix power mix ก็คือลูกค้าสามารถเล่นได้เลยฮะจะเป็น power mix อยู่ในตัวเดียวกันนะจะมี อี คิว ด้วยนะ เล่นใหม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ต่อเข้าทีวีสเตอริโอเลยนะ ก็ เจ็ด แปด พันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ พันห้าร้อย วัตต์เต็มนะ พันห้าร้อย วัตต์รับประกันให้ลูกค้าด้วย หนึ่ง ปี power mix ตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธนะ แล้วก็เล่นการ์ด ยู เอส บี โปรแกรม สองร้อยห้าสิบหก โปรแกรมนะ ลูกค้าลูกค้าชอบเสียงไหน ลูกค้าก็เลือกเสียงได้เลย ลูกค้าชอบแต่งเพลงเบสกลางแหลม ลูกค้าก็แต่งที่ อี คิว ได้ พอเริ่มต้นใหม่นะลูกค้าก็กดไปที่บลูทูธตัวนี้นะสวิตช์ตัวเนี้ยกดแช่แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ลูกค้าก็มาอ่ะเชื่อมอันนี้เชื่อมต่อตัวนี้อ่ะหาเพลงเอาเพลงซาวกลองก็ได้อ่ะลูกค้าก็มาเร่งเสียงเร่งเร่งเร่ง main ไว้เลย gain แล้วก็เร่งเสียงตัวนี้นะเปิดอันนี้อันนี้ volume เร่งเสียงนะลูกค้าแต่ลูกค้าต้องเร่งต้อง gain ตัวนี้ต้องเร่งไว้นะอันนี้เป็นเบสอันนี้เป็นกลางนะเป็นเบสเป็นกลางลูกค้าเร่ง gain ไว้เลยฮะแต่ก็ลูกค้าต้องกดปุ่มนี้นะปุ่มนี้ปุ่มนี้เพื่อเปิดบลูทูธถ้าลูกค้าปุ่มนี้ปุ่มนี้เอาไว้ใช้พวกสายสายโทรศัพท์สายบลูทูธสายทีวีลูกค้าเสียบเข้าไปเลยที่ลูกค้าซื้อไปเส้นหนึ่งแล้วก็ลูกค้าก็กดปุ่มนี้ให้สัญญาณมันเข้าเอาไปเสียบเข้าทีวีเสียบเข้าโน้ตบุ๊กเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือมันจะดีฝ่าดีฝ่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเวลาเสียงสีเขียวนี่หมายถึงอะไรสีเขียวก็ balance ซ้ายขวาฮะลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวาอันนี้จะเป็น sound จะเป็นเอฟเฟกต์นะเปิดไว้ที่ gain แต่เปิดเพลงเราไม่ต้องไปเปิดมันอันนี้ก็เป็นงานงานตู้มอนิเตอร์นะเราไม่ได้ใช้เราปิดไว้ตัวนี้เป็นเบสกลางแหลมฮะอันนี้จะเป็น gain ของเสียงนะเราเอาไว้ที่ตรงกลางก่อนนะเสียงยังไม่ไม่สะใจลูกค้ามาแต่งที่เบสได้ฮะแต่งที่ อี คิว ได้ฮะ อี คิว นะจะมีลูกค้าใช้ไมค์นะถ้าลูกค้าใช้ไมค์ลูกค้าก็เสียบไมค์เข้าไปเลยทุกทุกลายจะเหมือนกันเลยฮะทุกช่องถ้าลูกค้าเล่นช่องไหนก็เหมือนกันนะแต่ลูกค้าต้องเร่ง gain ตัวนี้ต้องเอาไว้รอเลยนะ gain ตัวนี้อย่าไปปิดนะปิดแล้วเร่งเสียงมันเสียงไม่มาตัวนี้จะเป็น main เปิดเสียงฮะ gain gain เปิดเสียงไว้อันนี้ก็จะเป็น volume ของไมค์เช็คหนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามเป็น gain ของเอ่อของเอฟเฟกต์ลูกค้าก็เอาไว้ที่ตรงกลางลูกค้าก็มาเล่นเอฟเฟกต์ตัวนี้เลยฮะสีส้ม check check test ลากเสียง effect delay นะลูกค้าก็ลากเสียงได้เลยฮะ ส่วนปุ่มสีขาวตัวเนี้ยลูกบิดสีขาวตัวเนี้ยถ้าลูกค้าชอบเสียงเสียงเข้ากับเอฟเฟกต์เบอร์ไหนนะลูกค้าต้องแบบอย่างผู้ชายเนี่ยจะเสียงทุ้มๆหน่อยผู้หญิงก็จะเสียงเล็กๆหน่อยลูกค้าก็ต้องไปหาหมุนหาเช็ค เช็ค ก็เหมือนกันนะทุกลายเบสกลางแหลมนะนะเบส gain สีเหลืองนี่คืออะไรสีเหลืองนี่ก็ตัวคอมเพรสเซอร์ฮะลูกค้าก็ลองเร่งดูชอบเสียงไหน test ใช่เดี๋ยวเอาไว้ตรงกลางก่อนนะอันนี้เป็น gain ของไมค์นะ gain ของไมค์ตัวสีแดงเป็น gain ของไมค์ถ้าดังเสียงดังไม่พอลูกค้าก็เพิ่ม gain เข้าไปต่อลูกค้าก็ต่อเหมือนกับเอ่อ power นั่นแหละนะเอาเสียงกลางเรามาพ่วงกันรูไหนก็ได้นะรูไหนก็ได้ เอาให้เสียงกลางเรามาพ่วงกันอย่างนี้นะ แล้วก็เบสก็เหมือนกันฮะเบสก็ลูกค้าก็เอามาลูกค้าก็เอามาพ่วงกัน แล้วลูกค้าก็เอาจากข้างหลังเนี่ย ข้างหลัง power mix นะจะมีพัดลมให้หนึ่งตัวพัดลมดูดซ้ายมือตัวนี้นะเอาเอาไปทำเป็นเบส เอามาทำเป็นเบสนะนี่นะนี่นะทำเป็นเบสตอนนี้ อันนี้ไปทำเป็นกลาง ทำเป็นกลางนะทำเป็นกลาง สไลด์ตัวนี้ก็จะจะก็จะเป็นกลางละสไลด์ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดเสียงกลาง เนี่ยต่อง่ายๆนะลูกค้าเพราะว่า power mix เนี่ย มันดีอย่างว่า ลูกค้าเวลาไปใช้เนี่ย เอาใครๆก็ใช้ได้ห้องประชุม คาราโอเกะห้องอาหาร ออฟฟิศ เด็กวัยรุ่นคนแก่ปลดเกษียณช่วงนี้ปลดเกษียณกันแล้วก็เอาไปใช้กันความสุขร้องเพลงอยู่กับบ้านซื้อไมค์เสริมเข้าไปนะแต่ลูกค้าจะชอบแบบ แรงๆแบบ กลางแจ้งแรงๆก็ต้องก็ต้องเป็นพวก power กับ pre นะ power กับ pre วิธีการต่อก็เหมือนกันฮะวิธีการต่อลูกค้าก็ เอาตู้เบสนะมามาพ่วงกันมาพ่วงกันอย่างรูไหนก็ได้นะเหมือนกันเลยฮะเสียงกลาง ก็ลูกค้าก็ ข้างหลัง power นะข้างหลัง power จะมีรู speakon สองรูนะ ด้านขวามือเนี่ยด้านขวามือด้านขวามือของของเฮียต้อยนะ เอาเอามาเป็นเบสนะเอามาเอามาลงที่ลงที่ตู้ sub รูไหนก็ได้นะรูนี้ก็ได้อะนะ ทีนี้เสียงกลางล่ะเสียงกลางก็จะด้านซ้ายมือของของของ power นะ ขึ้นมาเป็นเสียงกลางเลยนะใบไหนก็ได้นะใบไหนก็ได้แต่เฮียต้อยเสียบใบนี้เพราะว่ามันมันจะได้สายจะได้ไม่รกรุงรังลูกค้าก็เสียบข้างหลังเนี่ย ข้างหลังก็ยังมีสายสัญญาณนะรูเสียบสายสัญญาณเข้าไปเลย ลูกค้าก็เสียบเข้าที่รูรูรูเอานี่เลยนะรูนี้เลยนะเสียบเข้าไปได้เลยอันนี้ก็จะได้เป็นสายสัญญาณจาก pre มา power ละ ตอนนี้ก็เสียงกลางอ่ะเสียงกลางก็เหมือนกันฮะลูกค้าก็เสียบเข้ารูนี้นะ รูรูนี้เลยนะจะได้เสียงกลางเลยนะอันนี้ก็จะได้กลางแหลมตอนนี้ลูกค้าไอ้สามปุ่มเนี่ย ตามปุ่มเนี่ยลูกค้าก็ต้องอย่างลูกค้าปรับไว้อย่างนี้เลย อย่างอย่าง volume นี้เนี่ยลูกค้าหมุนหมุนในฝ่ามือให้สุดก็ได้สุดไปเลย แล้วอันนี้ปรับเบสฮะปรับเบสปรับเบสลูกค้าไว้ที่ตรงบ่ายโมงเนี่ยประมาณนี้นะ ลูกค้าบิดบิดมาที่ตรงบ่ายสามนี่เลยนะเอาไว้ที่บ่ายสามนี่เลยบิดขาไปเลยแล้วไม่ต้องไปนั่นแล้วไม่ต้องไปบิดหมดหรอกอย่างไม้นะถ้าลูกค้าใช้ไม้ไม้ตัวที่หนึ่งลูกค้าก็มาเร่งตัวที่หนึ่งนะนะลูกค้าใช้ไม้ตัวที่สองลูกค้าก็มาเร่ง volume ตัวที่สองอันนี้เป็นเบสของไม้นะเป็นเบสของไม้อันนี้เป็นเสียงแหลมของไม้นะอันนี้เป็นกลางเสียงกลางของไม้ตัวนี้เป็นตัวรีเลย์ของไม้นะอันนี้จะเป็น Echo ภาษาอังกฤษก็มีบอกนะลูกค้านะอันนี้เป็น Echo เปิดนิดหน่อยอันนี้ balance ซ้ายขวา balance ลำโพงด้านซ้าย balance ลำโพงด้านขวานะเอาไว้ที่ตรงเที่ยงนะ ลูก volume ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกจะเป็นควบคุมเสียงทั้งหมดเป็น master นะลูกค้าไว้ตรงเที่ยงก่อนสามปุ่มเนี่ยด้านด้านที่โซนโซนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเปิดเปิดพวกเปิดเพลงนะลูกค้าก็เอาไว้สามปุ่มเนี่ยจะเป็นเบสทั้งสามปุ่มเลยนะเป็นเบสลูกค้าเดี๋ยวเอาไว้ตรงเที่ยงก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าค่อยๆแต่งเอานะชอบเบสตัวนี้จะเป็นกลางฮะเสียงกลางของเสียงกลางข้างบนน่ะตัวนี้จะเป็นตัวแหลมข้างบนนะอันนี้เป็น volume เร่งเสียงแต่ว่าปุ่มนี้ล่ะเวลาลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยลูกค้าต้องกดปุ่มปุ่มนี้เข้าไปแต่ปุ่ม ซี ดี นี่ก็ไม่ต้องนะกดที่โหมดปั๊บภาษาอังกฤษก็จะขึ้นมาเป็นที่โหมดไฟกระพริบกระพริบลูกค้าก็ไปตั้งที่ตั้งค่าเปิดเปิดบลูทูธที่นากาชิเลยพอลูกค้าเชื่อมต่อแล้วไฟบลูทูธก็จะหยุดนะแล้วถ้าลูกค้าใช้การ์ด ยู เอส บี ใช้อะไรก็ได้นะก็ประมาณนี้ฮะก็อย่าง power กับปีเนี่ยจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันนะทั้งชุดเนี่ยลูกค้าจะได้หมดเลยทั้งเสาทั้งสายทั้งทุกอย่างได้ได้ทั้งหมดเลยนะตู้เบสสองใบอย่างตู้เบสก็เดี๋ยวต้องใช้ดอกสิบห้านิ้วสิบห้านิ้วโครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบดอกห้าร้อยวัตต์นะ เสียงกลางก็เป็นดอกสามร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบนะแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นโครงปั๊มแหลมก็จะเป็นแหลมจรวดของนากาชิเหมือนกันแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยวัตต์เหมือนกันนะเป็นตะแกรงก็เป็นตู้ทรงนี้เลยนะทรงที่ลูกค้าเห็นนี่จะตากฝนไม่ได้นะเป็นไม้เนื้อแข็งราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางอย่างลูกค้ามาที่โรงงานนะลูกค้าก็ ทางบริษัทเนี่ย ก็จะลดให้ลูกค้าค่าขนส่งลงสี่ร้อยบาทนะก็ตู้เหมือนกันแต่ว่าลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะบอกว่าเอาเป็น power mix ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหมือนกันบริษัทก็เปิดทุกวันเลยนะลูกค้า